เป็นเก้า อันนี้ก็เป็นหก อันนี้ก็เป็นอีหยัง สี่กับแปดนี่
เป็นสอง
สี่กับแปดเป็น
แปด
เป็นสอง
สิบสอง
เป็นสิบสองบ่ นี่บ่
แมน
อันนี้เก้ากับหก
เก้ากับหกเป็นสิบห้า
สิบห้า
ใส่ห้า
ทดหนึ่ง
อืม หกกับสอง
เป็นแปด
แปด
เป็น
เก้า
บ่บ่ละ
หกเจ็ดแปดเนาะ
แปดกับหกสันดอก
เนี่ยเราไปเทียงสูตรเพิ่นเนาะ
แม่น
หกเจ็ดแปดนั่นแหละมันก็ได้แปด
ยาย
โอ้บ่
อืม
ว่าแม่นเพิ่น
มันแม่นสูตรเจ้าดิ
มันคนละสูตรมันคนละสูตร <coughs>
พี่น้องเห็นบ่ครับชัดเจนบ่
โอ้เพิ่นเอามาแตะเลขที่นี่ก็ได้
ยังก่อนเนี่ย
พระเจ้าเอาเลขอยู่เทิงหั่น
ใส่
อยู่ดอนหน้า
โอ้เพิ่นเอาแล้วมาแต่หันละ
มาแตะหันละแม่
บ่
ผู้สันมาแตะหันละ
จ้า
เพิ่นได้ตัวใดเมื่อคืนเพิ่นเอาสู่ฟังบ่
อย่าเฝ้าไปฟังของเพิ่นเบิ่งของเฮาก่อน
อืม
ได้อยู่คุณยายได้อยู่
เอาก็จะได้แปดคือเก่า
สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไง เอฟ ซี ชัดเจนบ่ครับ ซอยบอกนะครับอยู่นี่ เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยค่ะมองไม่เห็นค่ะว่าสั่นคุณสุกัญญา
<laughs> มองมาเห็นสิ
ครับ
อัน บาทนี้ เดี๋ยวไม่เด้อบาทนี้เด้อ เบิ่งไม่เด้อ
ครับ
เอ้า แหงซุ่มแหงไล่เด้อบาดนี้คุณยายเราเขียนตัวน้อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ตัวมา
อืม
ตัวนี้ตัวมาเด้อตัวหานี่
อืม
มาหากับสี่งวดนี่
มาหากับสี่
อืม
อืม
<coughs> เลขติดห้ากับสี่
มาหากับซี
เลขยาย
เลขหลัก มาหากับซี
แม่น
หลักใดแม่
แต่เฮ็ดกับว่าท่านได้แล้ว
เออให้เราก็เฮ็ดไปอย่าเพิ่มเว้า
อ่ะ
เฮ็ดว่าท่านได้แล้วมันบ่รู้จักสิบอกดิ
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด จ้ะ
นี่แหล้วจังว่าบ่อยากมาเฮ็ดให้คนเห็นเนาะแม่
แม่นตัวเนาะ
ส่วน
บ่มีสมาธิเนาะ
<laughs>
อ่ะอ่ะ
คนนี้คันเราเอาตัวนี้ไปบวกกับตัวนี้บ่แม่นบ่บวกตัวพี่บ่ติ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
คอยเบิ้งไปเด้อพี่น้องคอยเบิ้งน้ำแม่ไปนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆ
ญาติเราบ่มี ญาติเราบ่มีสมาธิเลยบ่เว้าดอก
อืม ใจเย็นๆ
<laughs> หัวดิบาดนี่
นี่ก็ตัวมา
เด่นหาบ่แม่
โอ้เบิ่งผิดตัวบัดใด <laughs> เบิ่งผิดพี่ดอกนอตัวมาตัวหนึ่งพี่ดอกบัดใด
อืม
สูตรนี้จังเป็นหามา
มาหามาหนึ่ง
อืม สูตรนี้จังมันมาหา สูตรนี้มาหนึ่ง อันเลขล่างตัวใดก่อ ศูนย์เก้าบ่เก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์ เบิ่งเลขล่างมันจะออกตัวใด เอาตัวมันมา
เอาเลย เอาตัวมันเด็ดเด็ดเลยแม่
เอาแม่เอาทีมมันโทรศัพท์ไปใส่เหรอ
นั่นด
นี่
ิ
บ่
โอ้ได้ Oppo อย่างดีพุ่นตัวนั้น
<laughs> ลูกสาวส่งมาให้ก็จังค่อยได้ดอก ว่าได้ตายจักเทียดอกเรียกกันนะ
โอ้ <laughs> ว่าจังซั่น
เว้าให้ฟังซะดอก <laughs> มันพอได้เด้
เอาไว้ถ้าลงทุนเนาะได้มากก็ได้
เก้าศูนย์บ่
เก้า
จ้า
จ้าเก้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์
ท้ายศูนย์ท้ายศูนย์
ว้าวโทรศัพท์คือห่อนแท้
ศูนย์
เอาเบิ่งกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด
บ่ทันได้แม่นตัวเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่มตาลาย
เก้า
เดี๋ยวสิมีตัวเอาตัวคัดอยู่
เลขมีศูนย์อีกอยู่ดิเนาะ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณแม่สิให้นะครับ
ล่างบ่แม่ ล่างบ่อันนี้
สิบ่
อ่า
ศูนย์มาอีกบ่
ไปหน่อยนึง
ฮะ
ถอยหลังหน่อย
ไปลองน้อยนึงบ่ อ่ะ ปาดจับขาตั้งกล้องก็ฮ้อนพุ่นล่ะ
คนหลายดิข่อย
อ้อ โอ้ คนก็มาหลายเลย
คนสิให้ดิ
สูตรนี่มาศูนย์
สูตรนี้มาศูนย์
แต่เก้า เออ ล่างล่างสูตรนี่มามาศูนย์
จ้า
เรียบร้อยแล้ว
คันคันมาคันศูนย์มาก็มาเข่าล่างงวดนี่
ฮ้อนใส่บ่ได้แล้ว
ค่ะ
โอ้ยโทรศัพท์ร้อนไปไม่ได้
คุณพี่เดชอย่าเพิ่งไปรบกวนสมาธิเราว่าซั่นนี่
อืม
สักหานาทีก่อนว่าซั่นเขียนไปคุณแม่
เอาเงียบเฮา
โอ้ยสิจับคู่จังไดบุ จากอายสิจับกระทอกัน
เอาบอกตัวให้รับมานี่ผู้เขียนก็ได้ตัวสิจับ คันบ่อยากเขียน
อ๋อ อ่ะมาสั่นคุณยาย จับใส่นี่ก้อนบ่จับใส่เหลือบนี่ก้อน
อืม
จะใส่ล่ะโอ้ยสมุดบันทึกเลข
ของแท้
นะ
ของแท้
ของแท้
โอ้เอาเอามาเอาตัวพี่บาไดอันนี้มันโจทย์มันอยู่นี่
เอา เอามา อืม
โอ้
ล็อกมันอยู่นี่
ว่าเอ้า กระดาษเลขข่อยเดี๋ยวยายนั่ง
เอาต่อไปจะจับคู่นะครับแล้วมานี่ผู้จับ
แม่นบ่ล่ะคือว่าอยู่นี่
ให้นะครับ คุณแม่เรากันออกมาแล้วนะกำลังบ่ทันได้จับคู่เด้อพี่น้องอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มไปลงทุนเด้อชุดนี้ เดี๋ยวก่อนให้รอก่อน
รอจับคู่ก่อน
อืม
โอ้ยปากกามันบ่ออก
เอาเบิ่งหน้าเสี้ยนไปก่อนพี่น้อง
แห้งแล้วล่ม
ย่ามไปพอเล่าอยู่
เดี๋ยวมันทางเออพี่ทางพี่ออก
บ้าก็เขียนไว้นี่ตัว อย่าให้ลูกดูได้โสย แห้งลูกยาก
ไปว่าได้แล้วแม่ย่านหมา
อืม บุญลินยันไปน้ำพ่อตาว่าอยู่
ซื้อหมา
เออไปสาธุมันไปพุ่นละ
ซื้อมา
ซื้อหมักทั่วดินต้นนี้
หมาหมาดุหมาดุ
<laughs>
บักพุ่นลิ้นเนาะซื้อหมาก็ได้
ซื้อหมักทั่วดินเหลียวต้นนี้
ไอ้น้อยถอยออกมานะเจ้าน่ะ อยู่ในกล้องหมด
ซื้อ ซื้อหมาซื้อบักปุ่นดิน
เอาคือว่าบอกข่อยแต่โดนๆพุ่น
ลืมเบิ่ง
นั่นพี่บอกฮะ
เฮ้ยข่อยไปเข้ากล้องด่วนแท้
พ่อแม่น่า
เอาเบิ่งหน้าคุณแม่เซียนไปสักก่อนพี่น้อง
เอาเราหาอยู่ หาหยังคุณยาย
หาน
หาหลักเลข
เลขล็อก
ล็อกเสดิร์ดบ่
ล็อกไงมันอีหลีล็อก
เสดิร์ดพุ่นแล้วติ
พ่อแม่มันอีหลีแล้ว
บ่มันอยู่หนองหานพุ่นบ่ล่ะ
คือคือมันอยู่ร้อยเอ็ดบ่เนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ
เพิ่นบ่เอามาบ่เนาะฮะนี่เนาะ
โอ้ย ไปร้อยเอ็ดวังก้อนหวยออกน่ะ
แม่น
ไปเริ่มอยู่ร้อยเอ็ด
จังว่าว่าอยู่นี่ที่
จบแล้วพี่น้องเอ้ยจบเลยเมื่อนี่ ดอกเนี่ย
บ่ได้ดอก
มันแม่นอยู่ร้อยเอ็ดบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เด้อแสดงว่าพก
เออ
ไปร้อยเอ็ดก็บ่มาน้ำซะบ่เรื่องบ่จก
ตลอด
ลืมตัว
จกไว้บ้านลูกสาวซะบ่
ลืม
เอาออกจากกระเป๋าบ้านลูกสาว
เลข
แม่น
เลขเป็นกระสอบเป็นถุงปุ๋ยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ย
นี่คือคนมักเลข
อ่า
จักมันมาตัวใดได้บุล่ะเลขก็ได้
ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
เอออันรักมันนี่
หนึ่งหกหนึ่งเก้าสองสาม
เลขมาศูนย์กับห้า
สี่กับห้า
หนึ่งสนอก
เอิ้นหนึ่งกับห้า
หนึ่ง อันหนึ่งศูนย์
หนึ่งบ่
อันหนึ่ง
อันหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งห้า
อันหนึ่งห้า
อืม
ศูนย์น่ะมาลาง
อืม
อย่าเฝ้า
แล้วเฝ้าไปหอดล่าง
ว่าคักหลาย
เพราะอันที่แม่เก่งไว้นะ
จังว่า
จ้า
บานนั่นก็จังค่อย ซักจึกดอกเดียวก็ได้
<laughs>
เอาล่างเป็นล่างบ่
อันนี้ยังหา
นี่
เออเลียหาบัน
รักศูนย์รักหนึ่งเอาแล้วเนาะรักสองเอาแล้วเนาะ
จ้า หลักสองเอาแล้ว
เอา บ่ท่านในไรเบิ่งบ่ท่านในเบิ่งอัน ตัวมันมาจากมันมาตัวใดแน่หั่นนะ
นั่นเด้เปิดเบิ้งแต่แม่หัน อันเจ้าเขียนไว้หัน
ที่ตัวไหน
จ้า
<laughs>
โอ้ เอฟ ซี ตัวนี้ว่าสั่น
เอาต่อไปไหม
อันเร็วๆแม่โทรศัพท์ฮ้อน
ซุ่มถาเบิ้งอยู่นี่
บ่เป็นจั่งซั้นบ่
จ้า
เริ่มสิหนหวยแล้วนี่
อันมันก็ลืมมันแล้วข่อยก็ได้ฮะนี่
เพิ่นถ้าเบิ่งหลายคนอยู่คุณแม่
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
นอนหลับนอนหลับ
จ้า
ป้าตาไปเอาเพื่อนทั้งเจ้าพุ่นละ เออลงไปทั้งนั้นละ
อืมเอฟซีไปแล้วบาด
ไปประมาณสามสิบนาทีแล้วล่ะอยู่นี่
นั่นได้เลขไหลไปแล้ว
<laughs>
อันดาก็คือสิอยู่บ่ได้แล้วเนาะอันดา
ใส่หือคู่คู่ตัวนี้วางวางไม่ย่ายเห็ดวางข่อยเห็ดวาง
คู่ตัวนี้ติ
อืม
นี่เด้นี่เด้
ไม่บ่ละ
เอาเจ้าว่าอัน
อัน
มาหา
อัน เจ้าว่ามาหาเจ้าก็
มาซีกับหานไหม
จ้านั่นละ
นี่ล่ะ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 นี่เจ้าขีดอันนี้ไว้อยู่นี่
อันซีเด้ฮะนี่
ก็นี่เด้อันซี่
บ่มันต้องเป็นขั้วไผขั้วมันแหม
ไว้จักแล้วเจ้าหังเขียนไว้อังซี่เจ้าว่ามาซี่กับหาเจ้าก็เขียนไว้หาจังซี่
อีหยังสนานี่
อันนี้อันว่าให้เฮ็ดตัวใหญ่ๆนี่
มันออกสี่แปดหนึ่งเนาะ
เฮ็ดอัน เออเฮ็ดอันนี้แล้วเจ้าเลยมาเฮ็ดอันนี้บัดนี้
ครับ
โอ้ตัวนี้ข่อยเฮ็ดผิดข่อยเลยเบิ่งยากของข่อย
อืม
อ่า
อะไร
ป๊าดคือเอาแต่บาดนี่
เอาเฮ็ดไหมบ่คุณแม่เอา
อืมเซ็ตเลย
เอาอยู่
ปากกาเฮ็ด
บาดนี่
เอาเอา
ไหมบ่
พี่น้อง
ปากกานี่หรอก
เซียนลืมสูตร
ได้ได้ <laughs>
บาดนี้บ่ได้กินไก่บาดนี้กินงัวเด้บาด
สี่ แปด หนึ่ง แปด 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 เจ็ด
ให้คุณยายตัด
ห้า ห้าหนึ่ง
โอนราคาเตะ
จ้ะ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด นี่เป็นอย่างกดระบังหัน
ห้าสอง
ห้าสองห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดคุณยายว่าวังหัน
ห้าหนึ่งห้าหกห้าสองห้าเจ็ดสันดอก
จ้ะ
ห้าหนึ่งห้าหก
ครับ
ห้าสอง
ห้าสอง ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อโตคู่ละหน้าที่พุ่นดิ ต้องใจเย็นต้องทำใจนะครับ อืมแต่
คนมันเสื่อดิ
แม่นครับ
คอยมันเสื่อมาจะโดนเตือบดิ
อืมว่าเป็นหยังคอยเฮ็ดไปนี่ล่ะแม่
ต้องไต่ตองดีๆนะคุณแม่
ฮะ
ไต่ตองดีๆ
ให้ตัว
จังวะ
ตรอง
เอาตัวมัน
เนาะแม่ยัง
ดีๆ
ออกเลย
จำสูตรได้อยู่เนาะแม่
อืม
ให้มันจังนึงหลงเหรอดิเนาะแม่นตัวหลงแล้ว
แม่น
<laughs>
เก่งอยู่ไม่ใช่
เก่งเก่ง เก่งยังจำได้
บานี้
ตัดมานี่ เอาแต่โตมันสิออก
ยังบาดนี่ยาย
กาออกเลยแม่ตัว
ขีดจวด
ติ๊ก
กา
ใดบ่
ให้นะ
เลยกาเลยเดี๋ยวแล้วมันจะเขียนรอให้ไหม
แม่น กาทับเลย
ติ๊กติ๊ก
ติ๊กตัวมัน
ติ๊กตัวใดสิเอา
เดี๋ยวเราบ่คันได้แล้วตัวนั้นเรายังขันนิ่งอยู่
บ่ มันฮ้อนคุณยายโทรศัพท์มันสิ
นี่แหละตัวหนึ่ง
เด็ดก่อน
วงกลมมันคือเอาบ่อัน
เอาตัวนี้
เอาวงกลมดูบ่เนี่ยเอาตัววงกลมไป
อ่ะตัวเอาวงกลมเด้อ
ตัวเอาวงกลม
เอาวงให้เลย
มา
เอาบอกบ้านี่
มาคุณยาย
บอก
ห้าศูนย์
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 เอาอยู่ใส่ละห้าศูนย์
บ่ได้เขียน
มีบ่
บ่มีห้าศูนย์
เออ
ตัวเอาบ่นี่
ตัวเอา
ตัวเอา
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งห้าเก้าแล้วดิเนาะ เออ
หนึ่ง
บ่เอาแต่หาหนึ่ง
มันมีหาหนึ่งจ้ะ
เออเออ
หนึ่งหาว
เอาบ่กลับบ่
ฮะ
บ่อยากได้ตัวกลับบ่
บ่บ่กลับบ่กลับ ให้ เอฟ ซี เพิ่นกลับเอา
บ่
มันสิหลายคุณยาย
บ่
จ้ะ
อันสิบเก้าก็มีบ่หัน
สิบเก้ามีแล้วจ้ะอยู่ตัวนี้
อ
หนึ่ง
สิบืเก้านี่
ม
เก้า
เอาบ่
อันเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ยายเบิ่งกัน
สิติ๊ก
เอาเอาเป็นสิบหกซะ
สิบหกเอาแม่นบ่
แมน
สิบหก
แมน
ยังอยู่บ่เนี่ย
สิบเก้าบ่ต้องเอา
บอกจังได้ก็ซื้อลอตเตอรี่แล้ว นั่งซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้
หนึ่งหกเอา
หนึ่งหกเก้าแล้วเนาะ
จ้า
ศูนย์ห้าเอาไปเฮ้อ
เอาหาศูนย์แล้วเอาหา
ศูนย์ห้าเอาห้า
เอาห้า
ศูนย์แล้ว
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 ครับ
ศูนย์สี่ก็เอาแล้ว
เอาแล้ว
ศูนย์สี่เอาแล้ว
ห้าเก้า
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 แล้ว สี่แปดโอ้ยบ่แสบเด้
บ่แซ่บ
เอาบ่แซ่บบ่เอา
บ่อร่อยบ่เอา
หมดนี่ล่ะบ่แสบ
อยู่ในหมดนี่ก็บ่อร่อยเลยบ่นี่บ่อร่อยทั้งหมดบ่ เออ
ถ้าบ่ได้สังเกตแม่แม่ยายบ่ได้สังเกตนะ
โอ
มาต่ำทั้งทางมันก็จึบรถละเนาะ
้ โอ้
เราบ่มั่นใจ
เอา
เพราะว่าเรา
อืม
บ่อร่อยมื้อนี้เอาไปเอาไปซ้ำซ้ำที่บ่อร่อยซะก่อน
บ่ได้กลั่นกรอง
อืม
เดี๋ยวสิมาตามอีกโค้งสุดท้าย
ให้เราเก่งได้คักๆซะก่อน
มีมีตัวใดเนี่ยมื้อนี้สำหรับมื้อนี้มีตัวใดเนี่ย
โตบ่อร่อยเอามาโลด
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งไว้ก่อน
ห้าสองท่านได้เอาบ่
ยังครับ
ห้าสองเอาแล้ว เนี่ย
เอาห้าสองเอาห้าสอง
นี่ได้ห้าสอง
บ่ท่านได้เป็นตัววงกลมไว้บ่
ครับ
วงกลมแล้วบาทนี่
เออเอา
ห้าสองนี่
เออ
<coughs> ยังอีกว่านี่
เดี๋ยวก็กันจะเปล่าแฮะ <laughs> สี่แปดเอาละไป
สี่แปดยัง
สี่แปดยัง
สิเอาซะ สี่แปด สี่สาม
สี่สาม
แม่น สี่เก้า
สี่เก้า
สามแปด
สามแปด
สิบคู่แล้วแม่
เอาละเว้ย
เอาละแม่นบ่
เอาละเว้ยบัดนี้
เอาละ
เอาละ
อ่า
พี่น้องบ้านนี่
เอาสิได้ลอกไหมบาทนี่
อืม
สิบคู่แล้ว
ซุ่มซุ่ม <coughs> ซุ่มบอกที่แรกนั่น บ่เอาแม่นบ่
บ่เอาเท่านี้เอาเท่านี้
เอาเท่านี้บ่
ให้เราเก่งไหมฮะก่อน
เอาพี่น้องบ้านนี่
เขียนใหม่ก่อน
เดี๋ยวมารอเขามารอโค้งสุดท้ายคุณแม่เด้อ นะครับ
เก่งไหมมืออื่นจังค่อยมาเอา
ครับมือ
จ้ะ
จ้าจ้า
อื่นมือฮื้อพุ่นละ
อันหมู่เจ้าบ่ออกมาข่อยเขาเมียข่อยเอาไปให้ยายตีก็ได้เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ
เบิ่งเอาซ้ำนี่ไปสักก่อน
อันนั้น ว่าบ่ทันได้ฝันว่าซั่นเมื่อวานคันฝัน
ยายแล้วบ่ทันได้คัก
บ่
ข่อยจังค่อยสิบอกเจ้าว่าซั่น
อืม
เอาพี่น้องเห็นชัดเจนบ่ครับ
เรียกเพิ่นกับเขาอยู่ดีบางหันเนาะ
เข้าอยู่
เอาอยู่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้ว ตอนเห็นกำนันแล้วว่าเป็นเก้าศูนย์
เอาโชว์ตัวเลขเลยเด้อพี่น้อง อากาศร้อนโทรศัพท์สิตัดชัดเจนบ่ อะไรทำไมเยอะจัง <laughs> เยอะจังเยอะเลยเยอะจังเลยยายว่าสัตว์ บ่เป็นหยังครับมักตัวใดเอาตัวนั้นบ่มักบ่ต้องเอานะครับเอาแต่ตัวเจ้าของมัก นะครับเดี๋ยวค่อยมาตามโค้งสุดท้ายแล้วอีกนะครับ
เอา
ให้เราตัดก่อนให้เราตัดก่อน
คุณแม่นี่นะครับผม ตามนี้ตามนี้พี่น้อง